ในปัจจุบันตลาดสุราสีของไทยนั้นมีขนาดใหญ่มาก แต่ไม่มีแบรนด์ไหนที่เป็นวิสกี้แท้ๆของคนไทย บริษัทตะวันแดง หนึ่งเก้าเก้าเก้า จึงมีความตั้งใจที่จะปฏิวัติวงการสุราสีของไทย ด้วยการผลิตเทนโดวิสกี้วิถีญี่ปุ่น ที่มีคุณภาพเท่าเทียมวิสกี้ต่างชาติ ในราคาที่คนไทยจับต้องได้ ด้วยกรรมวิธีการผลิตแบบโมโนซูกุริ แปลว่าการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นเลิศและปราณีตในทุกๆขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบที่รังสรรค์ให้เหมือนเป็นงานศิลปะตามสไตล์ญี่ปุ่น กระบวนการผลิตบริษัทตะวันแดง หนึ่งเก้าเก้าเก้า เป็นโรงงานที่ทันสมัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เทนโดใช้มอลต์สายพันธุ์ไฮแลนด์ที่นำเข้าจากประเทศสกอตแลนด์ และข้าวหอมมะลิแท้ของไทยเป็นวัตถุดิบหลัก จากนั้นนำไปบ่มในถังไม้โอ๊กเบอร์เบินอีก สอง ปี ทำให้ได้ความแรงที่ สี่สิบ ดีกรี จึงทำให้เทนโดมีกลิ่นหอมมอลต์อันเป็นเอกลักษณ์ รสชาติร้อนแรงดั่งพระอาทิตย์ นุ่มนวลดั่งสวงสวรรค์ ดื่มแล้วรู้สึกสดชื่น ผ่อนคลาย วิสกี้เทนโดบรรจุอยู่ในขวดสีเขียวมรกต ซึ่งดูโดดเด่นและแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆ ฉลากมีผิวสัมผัสที่ให้ความรู้สึกถึงความพรีเมียม มีตัวอักษรคันจิที่ใช้ฝีพู่กันญี่ปุ่นวาดอย่างปราณีตสวยงาม กล่อง gift box สีเขียวพร้อมโลโก้ของเทนโดขนาดใหญ่สะดุดตา นอกจากนี้เทนโดยังได้รับรางวัลที่การันตีถึงคุณภาพจาก Superior Taste Award ถึง สาม ดาวเต็ม เป็นตัวยืนยันคุณภาพของเทนโดในระดับสากล และนี่คือวิสกี้เทนโดที่แปลว่า วิถีแห่งสวรรค์ การดื่มวิสกี้เทนโดเพื่อให้ได้อรรถรสตามแบบฉบับของเทนโดก็คือการดื่มแบบ On the Rock ซึ่งจะช่วยปลดปล่อยกลิ่นอโรมาและรสชาติที่เข้มข้นและนุ่มนวลของเทนโดออกมาได้มากยิ่งขึ้น หรือจะผสมน้ำและโซดาตามสไตล์ของแต่ละคนก็ไม่ผิด เพราะวิสกี้เทนโดไม่ว่าจะดื่มยังไง ผสมกับอะไรก็อร่อย จะดื่มกับใครที่ไหนโอกาสอะไร ก็เหมาะทั้งนั้น วิสกี้เทนโดมี สอง ขนาด ขนาด สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ราคา หนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาท และขนาด เจ็ดร้อย มิลลิลิตร ราคาเพียง สามร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เทนโด วิสกี้วิถีญี่ปุ่น คุณภาพหลักหมื่น ในราคาหลักร้อย เทนโดวิสกี้ วิสกี้แท้แบรนด์แรกของคนไทย